สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้4 โมงเช้าเราก็พาน้องโมแฮพักนะคะ เพื่อที่น้องจะได้วันนี้หาน้องน้ำให้น้องได้นะคะ น้ำใสกิ้งเลยนะคะ ดูนะคะ โมแฮดีใจนะคะ วันนี้ได้เล่นน้ำสมใจเลยนะคะ ดูนะคะ ถูกใจน้องนะคะ วันนี้เสียงอ่อนเสียงหวาน เสียงอ่อนเชียวนะคะ มีความสุขนะคะ โมแฮเขามีความสุขนะคะ แม่แม่ดูนะคะ วันนี้ได้เล่นน้ำสมใจอยากเล่นนะคะ เล่นให้สมใจไปเลย โมแฮเอ้ยน้ำสะอาดมาก ใสสีฟ้าครามเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ครัวก็จะมาอาบน้ำเล่นกับโมแฮนะคะ จะมาเล่นน้ำกับน้องโมแฮนะคะ น้ำใสแม่ควรจะอาบน้ำนะคะ วันนี้พักที่ทุ่งนานะคะสระน้ำใหญ่นะคะ ดูนะคะ มีความสุขแล้ววันนี้ดีใจนะคะ แม่แม่โมแฮเขาดีใจนะคะ ได้เล่นน้ำนะคะ ความสุขของเขานะคะ ดูนะคะ เล่นโคลนนะคะ ชอบวันนี้นะคะ มีที่เล่นโอ้ยถูกใจดีใจใหญ่เลยนะคะร้องเสียงอ้อนเสียงหวานเชียวนะคะ ดูนะคะ เสียงหวานเชียวนะคะ แม่แม่ดีใจนะคะ ได้เล่นโคลนเล่นน้ำนะคะ ชอบนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ แม่วันนี้ลมนะคะ แดดแต่ลมนะคะ ลมแรงมากนะคะ นะคะ ดีใจใหญ่เลย โมแฮดีใจใช่ไหมโมแฮดีใจใช่ไหมดีใจใช่ไหมได้เล่นน้ำโมแฮเอ้ยดีใจนะคะ เขาบอกเขาดีใจนะคะแม่แม่มีความสุขนะคะ บูนน้ำใส่หลังตัวเองแล้วดูนะคะ ชอบชอบชอบดูดูดูเล่นโคลนนะคะ <laughs> จะโดนแม่กวนนะคะ สาดน้ำโดนแม่กวนนะคะโมแฮนี่นะคะ เล่นแรงนะคะ เล่นจนบางทีเจ็บแข้งเจ็บขานะโมแฮอย่าเล่นแรงมากนะลูกเอ้ยมันจะเจ็บขานะคะ โมแฮค่อยๆเล่นก็ได้ ไม่มีใครแย่งเล่นหรอกนะค่อยๆค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นอย่าเล่นแรงมันจะเจ็บขาดูสไลเดอร์ลงไปแล้วนะคะ <laughs> โมแฮเล่นสไลเดอร์ลงไปแล้วโอ้ยมีความสุขดำผุดดำว่ายนะคะดำผุดดำว่ายแล้วโมแฮดำผุดดำว่ายแล้วนะคะ ชอบนะคะดำผุดดำว่ายใหญ่เลย ชอบไหมเอาชอบเสียงหวานหน่อยเร็วชอบเสียงหวานเลยนะคะ ชอบเขาบอกนะคะ ชอบเขาบอกโมแฮเขาชอบนะคะ <laughs> ดูนะคะ เอาหัวทิ่มลงโคลนนะคะ โอ้ยจริงๆเลยนะโมแฮ ชอบนะคะ วันนี้ไม่กินแล้วหญ้านะคะ เล่นน้ำทั้งวันนะคะ เล่นน้ำทุกวันนะคะ โมแฮก็จะผิวดำเงานะคะ ก็ได้เล่นน้ำทุกวันโมแฮจะผิวดำเงากิ้งเลยนะคะ เข้าไปในบ้านมีแต่คนทักสวยจังเลย ช้างชื่ออะไรแม่ควานช้างชื่อน้องโมแฮค่ะ แม่แม่ดีใจนะคะ เห็นช้างอ้วนท้วนใครก็บอกว่าช้างโมแฮอ้วนท้วนสมบูรณ์มากเลยนะคะ น้องเป็นวัยเจริญเติบโตนะคะ กินเก่งนะคะ กินทั้งวันนะคะ แต่ถ้ามีน้ำเขาจะไม่ค่อยกินหญ้านะคะ จะเล่นมากกว่านะคะ นานๆจะได้เจอไม่ได้เล่นมา2 วันแล้วนะคะ โมแฮไม่ได้เล่นน้ำมา2 วันแล้วนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะมีความสุขมากเลยโอ้ยเต้า <laughs> มีความสุขนะคะดูนะคะโอ้ยโชว์ความสามารถนะอ้าปากชูงวงนะคะ สวย แม่ควรก็ขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะ ฝากแม่ๆทุกท่านนะคะ เมตตาช่องเล็กๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้องโมแฮด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ